สบายดี สบายดี FC บ่าวแพงเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้บ่าวแพงกะมีข่าวดีอีกแล้วเนาะ ข่าวดีทางคุณพ่อสุเนตรเนาะ ทองคำ เพิ่นซ่อยเหลือบ่าวแพงเข้ามา เป็นจำนวนเงิน 8,000 บาทพี่น้อง บ่าวแพงก็ดีใจหลายเนาะ เพิ่นสิมาซ่อยบ่าวแพงค่าปูกระเบื้องพี่น้อง จ่ายค่าซ่างเนาะ จ่ายค่าซ่าง ค่าปูกระเบื้อง บ่าวแพงก็ดีใจหลายที่ซ่อยเหลือเข้ามา จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อสุเนตร ทองคำเนาะ ผู้จัดการสหกรณ์เนาะ ออมทรัพย์คู่กาฬสินธุ์เนาะพี่น้อง คู่กาฬสินธุ์ ทางจังหวัดกาฬสินธุ์พู้นแหละพี่น้อง เพิ่นซ่อยเหลือบ่าวแพงเข้ามาเป็นครั้งที่สองเนาะ ครั้งก่อนเพิ่นก็ซ่อยมา 3,000 บาทเนาะพี่น้อง ครั้งนี้เพิ่นซ่อยบ่าวแพงมา 8,000 บาทเนาะ จั่งใดก็ขอให้คุณพ่ออยู่ดีมีแฮงเด้อ พบแต่ความสุขความเจริญเนาะ บ่าวแพงก็บ่มีหยังตอบแทนเนาะ นอกจากขอบบุญขอบคุณหลายๆ นี่ก็บ่าวแพงก็สิไป ขาดเหลือก็บ่าวแพงก็สิเอาเงินส่วนนี้เติมใส่เนาะพี่น้อง เติมใส่ เพิ่นซ่อยเหลือเข้ามาก็สิจ่ายค่าซ่าง ค่าปูกระเบื้องหั้นแหละพี่น้อง จั่งใดก็บ่าวแพงก็ดีใจแฮงเนาะ จักสิเว้าแนวใดแหละ <laughs> มีคนซ่อยเหลือเข้ามากะดีใจหลายเนาะ เว้าบ่ออกเลย ป้าเมา
เสียงไผซั่นน่ะ
<laughs>
<laughs> เว้าบ่ออกเสียงไผซะพี่น้อง เสียงเว้าเข้ามานี่ฮะ
เงินส่วนนี้เนาะ หลังจากใช้จ่ายค่าปูกระเบื้อง ถ้ามันเหลือ บ่าวแพงก็สิเอาไปซื้อพัดลมมาใส่เนาะพี่น้อง เพราะว่าทางหลังยังบ่ได้พัดลม
โอ้ ปาดลมพี่น้อง ทรายปาดลม
ทราย ทาง
โอ้ เฮือนบ่าวแพงบ่ทันใส่ทรายปาดลม
โดยทางหลัง
แม่นแม่น เว้ามื้อก่อนนี่ป้าเมาก็ยังบ่ได้สังเกตเบิ่ง
โดย หลังจากเหลือค่าซ่างเนาะ ค่าปูกระเบื้อง บ่าวแพงก็สิเหลือก็บ่าวแพงเอาไปซื้อพัดลมใส่คานั่นแหละพี่น้อง
บ่ยากเนาะ
กันฝนเนาะ จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนเนาะที่ซ่อยเหลือ
พัดลมมันเป็นแผ่นเรียบเนาะบ่าวแพง
โดย เป็นแผ่นเรียบ
แม่น โอ้ย เป็นพาส เป็นแผ่นเสื้อล่า
เป็นแผ่นเสื้อล่า
หรือเว้าผิด
แบบนี้พี่น้อง
เป็นแผ่นเสื้อล่าพี่น้อง โซ่สีหน้าเฮือนน่ะเนาะ
โดย
พัดลม
ห้องพัดลมเนาะ บ้านเฮา แม่น ห้องพัดลมพี่น้อง เหลือจากค่าซ่างค่าปูกระเบื้องนั่นแหละพี่น้อง บ่าวแพงก็สิไปซื้อพัดลมมาใส่เนาะ รอเบิ่งรอชมพี่น้องเนาะ บ่าวแพงก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ ว่าถึงขั้นใดขั้นใด มีผู้ใหญ่ใจดีซ่อยเข้ามากะสิอัปเดตให้เพิ่นเบิ่งเนาะ เพิ่นซ่อยเหลือเข้ามาก็อยากเห็นงานเฮาเดินหน้าเนาะ ป้าเมา
แม่น
บ่าวแพงก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณพ่อสุเนตร ทองคำหลายๆเนาะ ซ่อยเหลือเข้ามาตลอด ทางคุณพ่อก็ได้ ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงเนาะ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี บ่มีโรคบ่มีภัยนี่ก็คือลาภมาเสริฐเลยพี่น้อง คนเฮา ดีใจพี่น้อง มีแต่ข่าวดีเข้ามากับบ่าวแพงก็ดีใจเนาะ บ้านบ่าวแพงก็อยากให้แล้วไวๆ ความฝันคืออยากให้บ้านแล้วนั่นแหละพี่น้อง บ่คิดว่าผู้ใหญ่สิช่วยเหลือเข้ามาแฮงก็สิแล้วไวบาดนี้พี่น้อง หลังจากที่อันนี้แล้วบ่าวแพงกับป้าเมานะสิพากันไปเยี่ยมยามจารย์ขิดเนาะพี่น้องเนาะ รอเบิ่งรอชมอยู่ช่องสาวแพงเนาะพี่น้องเนาะ สิไปอัปเดตอาการจารย์ขิดเนาะ ว่าเพิ่นหายดียัง สาวแพงก็นั่ง
นั่งใต้กกสุมมอ คิดพ้อหัวใจละเหีย
กกกระบก
โอ้ย ผัดกกกระบกซ้ำพี่น้อง
บ่ม่วนสาวแพง
คันแดดแนวนี้นางบ่ม่วนเด้พี่น้อง มัน
ไป ป้าเมามาพี่
เครื่องทำงานหลาย ไขมันละลาย อ่ะ สาวแพงเจ้านั่งถ่าอยู่ฮ่มกระบกหั่นเด้อ ข่อยพา
ทาสี
FC มาเบิ่งก่อน พาพี่น้องมาเบิ่งก่อน
คือตัวนี้คือใส่ปัดลมแล้วพี่น้องเนาะ ตัวนี้เขาสิฮ้องปัดลม
แม่น
ตัวนี้ยังบ่ทันได้ใส่
สีแดง สีไข่นะพี่น้อง โอ้ แม่นสีทุเรียนสุกเนาะ ปัดลม
บ่ทันใส่เนาะ แพงกับเงินที่คุณพ่อช่วยเหลือเข้ามา
เนาะ เอาแพงนะเนาะ ตัวที่บ่ทันใส่
แม่น สิเป็นแบบนี้พี่น้อง บ่ทันได้ใส่ เหลือจากค่าสร้าง ค่าปูกระเบื้อง บ่าวแพงก็สิซื้อปัดลมมาใส่เนาะ เงินที่คุณพ่อช่วยเหลือมาใน 8,000 บาทนี่ ก็สิมีค่าสร้าง ค่าปูกระเบื้อง ค่าสร้างก็บ่แม่นไผพี่น้อง เอาอ้ายมาซอย อ้ายที่มาทาสีซอยหั่นแหละพี่น้อง แล้วก็เป็นพ่อบ่าวแพงเอง สิมีสองคนเท่านั้นแหละพี่น้อง บ่าวแพงกับน้องแตง บ่าวแสงก็สิเป็นกรรมกร กอยปูนให้พี่น้อง น้องแตงก็หากะทาสีแล้วเนาะ ทาสีแล้ว คือว่ามันเหลือจากปัดลมพี่น้อง จำนวน 8,000 บาท มันก็หลายเติบอยู่เนาะ
หลายเติบ หลายเติบ
ได้หลายอย่างอยู่ได้
แม่น
มันบ่พอแนวใด บ่าวแพงก็สิซื้อสีเพิ่มอีกพี่น้อง เพราะว่าบ่าวแพงสิ อันนี้ก็มันเก่าแล้วพี่น้อง สีหลุด บ่าวแพงก็สิเอามาทาเสริมเข้าไปอีกเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกผู้ทุกคนที่ช่วยเหลือบ่าวแพงเข้ามา เมตตากรุณาครอบครัวบ่าวแพงเนาะ ก็ดีใจหลาย ก็ขอให้ทุกท่านเนาะ อยู่เย็นเป็นสุขเบิดทุกผู้ทุกคน แล้วก็ FC บ่าวแพงเบิดทุกคนนำเด้อเนาะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เนาะ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชม แล้วก็ติดตามให้กำลังใจเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละพี่น้อง บ่าวแพงก็บ่มีหยังสิตอบแทนเนาะ นอกจากคำอวยพร และก็ขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะ
เอิ้นโอ้ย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  <laughs> เพิ่นอันนั้นนะ
เกือบตาม
ว่า
เกือบหัวโน
โพน แซวผู้นั้น
นั่นบ่าวแสงกับพี่น้อง
เสยผมอีกส่องกระจกอีกมาแต่ทางใดเด้
น่าจะสักเสือ
มาแต่สักเสือโอ้
ฟอยหมุนเบิดเลย
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้บ่าวแสงก็สิทาสีพี่น้องบานประตูเนาะ ทาสีเพิ่มอีกเพราะว่าย้านมันบ่เข้มพี่น้องทาไปรอบเดียวสีจางเนาะสิให้บ่าวแสงทา นี่แหละพี่น้อง มันต้องทาไปหลายๆรอบพี่น้องเพราะว่าทารอบเดียวมันบ่ละเอียดเนาะแล้วก็
มืออื่นจะท่า
ไปนั่งให้กี่พุ่นทาง
เพิ่มเนาะพี่น้องเนาะ สาวแพงขี้ฝุ่น
มืออื่นจังท่าอีกบ้านประตูนที่พอให้เก็บสี แห้ง
เออ
บ่าวแสงสิเก็บสีมื้อนี้พี่น้อง
เก็บสีตัวใด
เก็บสีขาง
บอกกันเลยลูก
มาฮอดกันนี้ บ่าวแพงก็ดีใจหลายหลายเนาะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเข้ามาก็ พร้อมทุกอย่างแล้วพี่น้องบัดนี้ ทุกอย่างก็ได้มาพร้อมเนาะ ทั้งปูนก็สิมาแล้วก็ทั้งกระเบื้องคุณแม่ละไมก็ช่วยมาบัดคุณพ่อก็ช่วยค่ากระเบื้องอีกเนาะค่าปูน บ่าวแพงก็ดีใจหลายเนาะ ที่ว่ามา ช่วยเหลือบ่าวแพงบ่มีหยังตอบแทนบุญคุณเนาะ
เย็น
นี่ก็น้องบ่าวแพงก็อยู่เพื่อนพี่น้องช่วยกันเฮ็ด สิจ้างสร้างมันคือสิแพงพี่น้องเนาะเงินช่วยเหลือเข้ามาสิได้พอแต่ค่าสร้าง ก็จ้างคนเดียวแล้วก็เฮ็ดช่วยกันนอกจากนั้นก็ ป้าเมาเวลาสมมาพาควรแล้วบ่
เวลาบ่ฮักก็ได้8 นาทีได้บ่แพง
พี่น้องเดี๋ยวไปต่ออยู่อัน จันขิดเนาะ
แม่น
จันขิดพี่น้อง
แม่น
แพงก็สิไปพุ่นแหละ ไปกับป้าเมาสาวแพงไปเยี่ยมอาจารย์จันขิดคือว่าแหละพี่น้อง เพิ่นก็บ่ค่อยสบาย คิดสิเป็นก็เป็นโลดได้พี่น้อง คิดสิเจ็บสิไข้มันบ่ได้ยากเลยเนาะ
บ่ได้คิดนะมันเป็นโลด <laughs>
บ่ได้คิดเป็นโลด มื้อนั้นก็ไปกินต้มเป็ดนำกันดีๆเนาะป้าเมาเนาะ
แม่นก็หยอกกันอยู่
หยอกกันอยู่บัดมาตอนแลงเพิ่นผัดเป็นแหละไปฮอด
บ่ยามมื้อเช้า
ยามมื้อเช้าบ่
ตอนตี 2ลุกมา
อ๋อตอนตี 2เนาะ
แม่น
ตอนตี 2เพิ่นว่าเป็นแหละพี่น้องตอนแรกน่ะดีๆอยู่เนาะบ่คิดบ่ฝันีว่าเพิ่นสิเป็นไว
ดๆ
หยอกกันม่วนซื่นอยู่พู้นแล้วเพราะว่าจันคิดไปฮอดบ้านนาหว้าแล้วเอ้าเป็นตอนใดอันป้าเมามาเล่าสู่บ่าวแพงฟัง ไปแล้วได้เพราะว่าไปบ้านนาหว้าเนี่ย อยู่ดีๆก็เป็น
ไป ไปเนาะบ่แพงได้9 นาทีแล้วเดี๋ยวก็เฮาไปจบอยู่บ้านนาวาก็ได้เนาะ
โดย พี่น้องตอนนี้ก็เดินมาฮอดครึ่งทางก็พามานั่ง
พักผ่อน
เซาเมื่อย
เซาเมื่อยพี่น้อง
เมื่อยแฮงเนาะพี่น้องเนาะ มันยังบ่ฮอดจันคิดอยู่ พากันมาจอดอันเซาเมื่อยพี่น้อง มันแดด มันแดดโพด แดดโพด
ขี่รถก็เมื่อย
แม่น บ่ฮอดจันคิดพี่น้องเอ้ย ถ้าไปเบิ่ง อดใจเด้อจันคิดเอ้ย สิฮอดเจ้าอยู่ดอก
หาก็ครึ่งทาง
หาก็ครึ่งทางพี่น้อง ก็ป้าเมาสาวแพงก็พากันเมื่อย มานั่งกระจอดอยู่พี่น้อง ขี้ฝุ่นมันหลาย
หิวข้าวตอนนี้
หิวข้าวอีกแล้วพี่น้อง
หิวก็อด
บ่ายโมงกว่า
หิวก็อดเอา ไปกี่หากินอยู่บ้านนาหวา
บ่ทันฮอดปานนาหวา ไปถ้าเบิ่งถ้าชมช่องสาวแพงโลดเด้อพี่น้องเด้อ ช่องบ่าวแพงนี่คือสิบ่ฮอดจานคิด ฮอดครึ่งทาง <laughs> สิได้ปิดคลิปก่อน
<laughs>
เออ
เมื่อยวะ
เมื่อย ช่องบ่าวแพงเมื่อยแล้วพี่น้อง
เมื่อย บ่แม่นตั๋วใด
บ่แม่นตั๋วเด้อพี่น้องเอ้ย
จริงเมื่อยแฮง
เมื่อยแฮง สิฮอดแต่อันสาวแพงกับป้าเมานั่งกระจอด มันแดดนี่ บ่ฮอดจันคิด อ้าวพี่น้อง เราเอามาแล้วก็เวลาก็สิสมมาพาควรเนาะ บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปครึ่งทางเนาะ อันคลิปไปฮอดนะ อยู่ช่องสาวแพงเด้อพี่น้องเด้อ อันคลิปบ่าวแพงนี่ฮอดแต่ครึ่งทาง
สบายดี
สบายดีเนาะ ก่อนอื่นก็ขอบบุญขอบคุณทางคุณพ่อสุเนตรนั่นแหละ ที่ช่วยเหลือเจือจุนครอบครัวบ่าวแพงมาเป็นจำนวนเงิน 8,000 บาท ช่วยเหลือค่าปูกระเบื้องเนาะ ค่าสร้างแหละ ถ้ามันเหลือหรือว่าแนวใด บ่าวแพงก็สิไปซื้อปั่นลมคือว่านั่นแหละพี่น้อง ก็ขอให้พ่ออยู่ดีมีแฮงเนาะ พบแต่ความสุขความเจริญเนาะ สุขกายสบายใจเด้อ สบายดี สบายดีเบิดสุคนบัดนี้